วันนี้จะมาแกงเห็ดปวกนะครับ อันนี้ก็เกียมเห็ดปวกล้างใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ถ้วยแล้วมีน้ำปลาแดกแล้วก็มีผักนะครับ ใบแมงลักนะครับ แล้วก็เกียมตำพริกก่อนนะครับ ตำพริกพอแตกๆ นะครับ ได้ตักใส่หม้อนะครับ พริกแตกแล้วเราก็ตักใส่หม้อนะครับ นี่แกงเห็ดปวกนะครับ กินแซ่บๆ นะครับ พอได้ที่เราก็ใส่น้ำปลาแดกลงไปนะครับ แล้วเราก็มาใส่เห็ดนะครับ ใส่เห็ดผักเดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังนะครับ เราก็จะได้ตั้งหม้อนะครับ แล้วก็ยกขึ้นตั้งเตาเลยนะครับ นี่นะครับ แกงเห็ดปวกนะครับ เนี่ยก็อย่าลืมมาทานด้วยกันนะครับ แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูนะครับ แล้วเราก็มาเปิดดูนะครับ ว่าสุกหรือยังนะครับ โอ้ พอดีเลยนะครับ แล้วเราก็ใส่ต้นหอมนะครับ กับใบแมงลักนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ หอมๆ เลย เนี่ยมากินแกงเห็ดโคนด้วยกันนะครับ เห็ดปวกนะครับ นี่นะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมคลิปจนจบนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะครับ กับเศก Channel นะครับ